ค่ะทุกคนมื้อนี้นะคะกะ
เอาถ้วยน้อยๆตามน้อยๆทำ
แม่นะคะกะเฮ็ด หมกหน่อไม้นะคะกะสิพามาเบิ่งวิธีเฮ็ดวิธีห่อนะคะ
ใส่น้ำครึ่งหนึงแล้วก็เอา น้ำใส่ขวดตั้งไว้เอาไก่สุกปีบ
ทุกคน
ว่ามันสูงเห็นกันนี้
เออพอมันสุกปุ๊บเอาออกเด้แล้ว
อุปกรณ์เตรียมเรียบแล้วเรียบร้อย
เลี้ยงอุยหุยบานี่โทก
ฮะ
มันลมควันแล้วเหลือกอดออกเลี้ยง
โอ้ยเบามือแม่ดอกมือแม่
เลี้ยงจนกรอบ โอ้
เตรียมอุปกรณ์
ทุกมื้อนี่คนเฮาก็เฮ็ดกินไปต่างๆแล้วนะ
นี่งาบัก
อันนี้
ว่าแต่มันสุกแม่นบ่
พร้าว
อันนั้นบักพร้าว
คือว่า
งาบักใบบักพร้าว
คนซุมื้อคนแต่ก่อนแปลกมองได้พอต้องเฮียฮู้บ่
อันนี้กะสิตัด
คือเวลากินข้าวต้นมาก
อีหยังนะ
ตัดใบตอง
ตัดใบตอง
ครอบครัวนี่สิบ่ได้กินข้าวเป็นผ้าคือแต่ก่อนนี่
เพื่อให้มันสวยงาม่
แม น
เพราะว่าผู้ที่มาฮอดคือปั๊บ
ยำหอมจะได้สวยงาม
นี่นะคะ
อิ่มแล้วหนีไปนะ
เอ้ยลองสมมุติมึงดู
ตะกี้ต้องกินพร้อมกันเลื่อนกันพร้อมกัน
ถ้ากันน้ำกันถ้าเฮาบ่
มันคือเบิ่งใส่สองอัน
เออมันเข้า
สอนกันหรือ
อันนี้
กันเลย
บ่มีผู้ใดมีปัญหาในครอบครัวนี่บ่คุยกันต่อห่างสิบ่มีหม่องสิคุยเลย
นะคะก็สิเป็นใบย่อนะคะก็สิห้อง
มันย้อน
บ่มีเวลาที่สิคุยกันมันก็ถือเนาะ
ห้องเกลือหยังห้องให้มัน
มันหอม
เป็นพักได้
คุยกันเวลากิน
มันเป็นผักให้มันหอม
พ่อแม่ลูกผู้ใดมีปัญหาหยัง
มันเป็นพักให้มันเป็นหอม
ห่อหมกหน่อไม้
ได้กินเที่ยงอยู่ด้วยเนาะมันกี่ไร
มันไก่ได้กินอยู่ด้วยที
บ่พอ
ไม่เฮ็ดสุกไว้แล้ว
หน่อไม้เผาแล้วก็เอามาเคี่ยน
เปลี่ยนแล้วก็ต้มให้มันสุก
บัดนี้ก็ ต้มให้มันสุกแล้วก็ใส่น้ำยานางแล้วก็ใส่หมูใส่พริกเครื่องครัวลงไปในนี้ แล้วก็สิห่อหม
แล้วก็ใส่แป้งนำ
ก ใส่แป้งนำ
ใส่แป้งเพื่อความเหนียว
โอเค
เอานี่เอาไปถูกห่อนี่ก็
เนี่ยไอพอก็เอาลงซึ้งหนึ่ง ฮะ
เอาลงซึ่งนี่ให้เราใส่ย่าย ใส่ซึ่งหรือใส่กับดัก
เออนั่นล่ะเอาไปใส่สลัดใส่สลัด
ใส่สละ เพิ่มกันก็ได้
เอาของไม่ถูกใส่น้ำมาเกิดขึ้นมา
ใส่เพิ่มกันเลย
เอาไม่ถูกใส่น้ำน่ะยังไงหนึ่ง จับเวลาหนึ่งพร้อมไม่ถูกก็แล้วแต่พ่อไม้กินพร้อมตัว เฮีย ขึ้นมา
ใบย่อกับใบย่อแก่พูดเอาซ้ำจากของมาแต่
เอาอ่อนๆแม่เฒ่า
เขาก็กินใบย่ออ่อนก็ได้กินใบย่อแก่
มาย่ออ่อนๆนั่นน่ะ ใบอ่อนๆน้อยๆมันน่ะเต็มอยู่นั่นน่ะ
ก็ตักหน่อไม้ใส่ค่ะ
เอาน้ำใส่นะคะ เอาน้ำใส่ด้วย เพื่อความนัว เอามุมเข้าหากัน นะเห็นไหมมันใบตองไงมันเลยสวย
แล้วก็ใส่เข็มขัดให้
ใส่เข็มขัดให้เขา
แล้วก็กัดน้ำไอ้
ใช้ไม้กลัด
ไม้จิ้มแขวไม้จิ้มฟัน
ตกแต่งสวยงาม
หายิ้มเขี้ยวหน่อยสิ อยู่หลัง
พอไปใส่นั่นเอาฟืน เกือบละ
เกือบลาเขาออกยาเกือบ
จ้า
อ่ะ
จ้า
ใบขับขี่หลายตัวนี้
มีทีสามไร
แม่อีสี
เป็นหยังถ้าเบิ่งที่หลัง จ้าขอบคุณค่ะ ไม่ได้หรอก ปัญหาไรเนาะอาดทีตรงนี้เป็น10 ไร่หมดแล้วมันจะ
ตัดภาพไปเบิ่งตอนมันสุกนะคะทุกคน
แล้วตรงนี้นี่
ห่อหลายสุกแล้วอันนึงเนี่ย เอาเนี่ยมันแตก สุกแล้วอันนึงอันนึงกำลังหนึ่ง
อันนี้กำลังหนึ่งไม้ค่ะทุกคน มันห่อหลายหน่อไม้มันหลายค่ะ แม่ไปเอาหน่อไม้มาจะสาย
มาหนองขามบ้านปู
มาจากบ้านปูค่ะทุกคน เบิ่งยังอ่ะ เนอะเบิ่ง YouTube เจ้าของพร้อมพุ่นน่ะ
บ่หลายคนซ้ำ
ถ้ามาคลิปนี้
ก็กดติดตามพวกเขานำเด้อค่ะ
บ๊ายบาย